เริ่มต้นที่พี่พิงก่อนเลยแล้วกันครับ เจ้าของโปรเจกต์ครับบุปผาราตรีมาลีรัตติกาลโปรเจกต์นี้มาได้ยังไงครับ
โปรเจกต์เนี้ยมันเริ่มต้นจากว่าผมอะอยากจะเขียนบทหนังผีสักเรื่องหนึ่งแล้วก็คิดว่าจะไปที่ไหนดีนะ ก็เลยลองไปเดินที่ซอยเพชรบุรี 39 และเห็น location นะมันแบบอย่างที่บอกนะครับ มันพูดคุยกับเราอะเราก็เลยเกิดเป็นเรื่องสร้างภาพขึ้นมา แล้วก็เลยโทรไปหาพี่ต้อมยุทธเลิศบอกว่าเฮ้ยผมอยากจะขอซื้อเรื่องนะ ขอซื้อชื่อพี่ต้อมบอกโอเคเขาให้มาได้ชื่อมาปั๊บเราก็ใครดีนะ ที่จะเป็น the lead นำก็ ไปติดต่อวี พอวีถามว่าเล่นกับใคร เราก็บอกว่าผมเล็งเจดไว้นะ วีบอกว่าเออถ้าเป็นเจดวีสนใจนะ ผมก็เลยบอกเอ๊ะเจดเด็กใครนะอ๋อเจดในเด็ก Be On Cloud ก็เลยโทรไปหาพี่ปอนที่ไม่รู้จักกันมาก่อน แล้วพี่ปอนเขาเลยแบบว่าเออสนใจโปรเจกต์แล้วก็อยากจะแบบกลัวว่าเรา ซึ่งไม่แปลกนะครับ ถ้าพี่ปอนจะรู้สึกว่าเอ้ยผมจะเอาพี่เจดเนี่ยไปทำอะไรแบบไม่ดีไม่งามหรือเปล่าพี่ปอนเลยว่างั้นผมขอร่วมดูแลด้วย ผมรู้สึกว่าโอ้โหเอาสิ Be On Cloud เขาจะชอบผู้กำกับคนไหนก็ได้ แต่เขาเลือกเราผมเลยรู้สึกว่าเออขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ทำให้โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นนะครับ ทั้งพี่ปอนทั้งวีทั้งเจดด้วยครับ
ที่บุปผาราตรีมันเป็นเคยมีเป็นหนังที่ดังมา ก่อนหน้านี้ตั้งแต่หลายสิบปีมาแล้ว
ใช่ครับ
แล้วทำไมคิดว่าจะต้องกลับมาทำอีก
คือผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวอร์ชันนี้เนี่ย แทบจะเกี่ยวเนื่องกับเวอร์ชันที่แล้วเนี่ยน้อยมากเป็นคนละจักรวาลกันเลย เพียงแต่ว่า location เนี่ยมันพูดคุยกับเราแล้ว location มันศักดิ์สิทธิ์มาก มันร้างอยู่ 20 กว่าปีนะครับ 20 กว่าปีนะ เรากำลังพูดถึงถนนเพชรบุรี 39 นะครับ จากปากซอยถึงท้ายซอยเนี่ย 300 เมตร กลางเมืองตึกแถวสองข้างทางเนี่ยร้างหมดทุกห้องนะครับ สุดซอยเป็นอพาร์ตเมนต์ออสการ์และทำไมเราจะไม่อยากสร้างเรื่องขึ้นในภายนั้นนะครับ เรารู้สึกว่ามันน่ากลัวมากๆอะครับ
แต่เมื่อกี้พี่บอกว่าเขาเรียกเดินไปแล้วเขาเรียกเรามันเป็นยังไงอ่ะพี่
ในหมายถึงว่า location เขาคุยกับผมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คือผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวรู้สึกว่ามันผมไปกลางวันนะไปกลางวันนะเพชรบุรี 39 รู้สึกว่าเออทำไมมันเงียบมันหวีดหวิวมากเลยเสียงลมเสียงอะไรเงี้ยมันแบบเป็นช่องลมเรารู้สึกว่าเออผมไปนั่งตรงนั้นเลยนะ แล้วก็รู้สึกว่าเออเหมือนเรื่องราวก็เข้ามาเข้ามาเข้ามาครับ มันคุยกับผมจริงๆครับ location เหมือนที่พี่ปอนไปอ่ะ ภาพที่เราเห็นตรง backdrop อ่ะผมไม่เคยคิดภาพนั้นเลยนะ แต่คุณปอนเขาไปเงยหน้ามองอ่ะเราก็เลยแบบว่าเห็นอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยเอาไปมาเป็นฉากผมรู้สึกว่าเออเป็นมุมมองที่อีกมุมหนึ่งที่ผมไม่ได้มองครับ
ไม่ได้มีตัวตนจริงๆใช่ไหมคะที่พูดคุย
โอ้โหอันเนี้ย คือผมไม่เคยเจอ แต่ผมกลัวเป็นคนกลัวผีแล้วผมก็พาหมอดูพาคนทรงไปด้วยอย่างที่เล่าครับเขาก็บอกเหตุผลอย่างที่บอกครับว่าถ้าที่ที่มันนิ่งๆเงียบๆมืดๆอ่ะเราไม่มีที่อยู่อ่ะเราผ่านไปผ่านมา เราจะไม่ไปอยู่เหรอ
อ่ะมาทางฝั่งพี่ปอนหน่อยพี่ปอนเห็นอะไรฮะถึงมาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ด้วย
ผมว่าไม่ใช่แค่ผมผมว่าทุกคนที่เคย ถ้าในวัยไม่ไกลผมกันมากหรือแม้กระทั่งน้องๆรุ่นใหม่หลายคนจะรู้จักบุปผาราตรีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือระหว่างช่วงที่ผ่านมาก็มีภาพยนตร์ติดต่อมาหลายเรื่องกับอยากให้เจษเข้าไปเล่นอะไรเงี้ยเราก็คุยกันเยอะ ว่าอยากจะ ไปเล่นเรื่องอะไรแล้วก็คุยกันในค่ายด้วยอะไรเงี้ยครับก็เกิดว่าเอ้ยบุปผาราตรีเจษก็คุยว่าเอ้ยบุปผาราตรีน่าจะเป็นสิ่งที่คนอยากเล่นแต่คราวนี้มันก็เฮ้ยมันจะยังไงต่อนะอะไรเงี้ยก็เข้าไปคุยกับพี่พิงแล้วคุยกันเยอะเรื่องบทเรื่องอะไรแบบหลายรอบอะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่า แต่ไหนๆก็ไหนๆเราก็ร่วมลงทุนไปซะเลยมันจะได้แบบว่า ใช้ความแบบเราผสมเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เกิดเหตุการณ์ที่คุยกันแล้วทุกอย่างที่เห็นมันก็เร็วมากครับมันเหมือน มันเป็นเซนส์อย่างหนึ่งด้วยเพราะอย่างที่บอกมันมีหลายๆอย่างประกอบกันถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องความเฮี้ยนความหลอนเนาะพูดถึงว่า setting ที่มีของออสการ์อพาร์ตเมนต์และซอยนั้นอ่ะมันเหมือนสตูดิโอที่ไม่มีใครทำขึ้นมาได้อีกแล้ว ต่อให้เซตยังไงก็ไม่เหมือนแล้วผมก็ไปที่นั่นจริงๆไปจนรู้สึกว่าทำเถอะเพราะไม่รู้ว่า setting แบบนี้จะอยู่อีกนานเท่าไหร่เหมือนที่บอกว่า setting พูดกับเราอาจจะไม่ได้ยินเป็นเสียงแต่มันมีความรู้สึกว่า อยากมีภาพยนตร์ที่ถ่ายตรงนี้แล้วแน่นอน แม้กระทั่งตัวละครในนั้นหรือพวกเราเองเราก็ยังคิดถึงบุปผาราตรีอยู่แต่เพียงแต่ว่าอันนี้จะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งซึ่งเราคงไม่ได้ไปแบบเอาเวอร์ชันนั้นมาทำอีกรอบหนึ่งไม่ใช่
ทำไมพี่ปอนไว้ใจพี่พิงหมายถึงว่าโปรเจกต์ก่อนหน้านี้ของพี่พิงก็ไม่ได้ success เท่าไหร่กับเรื่องที่ออกมาก่อนหน้านี้
ผม โอ้คือจริงๆเราคุยกันก่อนอยู่แล้วครับคุยกันก่อนอยู่แล้วผมว่าต้องเข้าใจก่อนว่าพี่พิงเขาก็ผ่านโลกมาเยอะก็ ผ่านโลกมาเยอะมันก็มีทั้งความเจ็บปวดแล้วก็ความ อ้างว้างบางอย่างคือวงการมันก็ไม่ได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับพอคุยกับเขาผมก็เห็นเหมือนเวลาผมเจอเจดสมัยก่อนเจอไมค์เจอโปหรืออะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าคนนี้เขามีของนะถ้าเกิดสมมติเรามีสภาพกำลังอะไรที่ support เขาได้และให้เขารู้สึกมั่นใจอ่ะผมเชื่อว่าเขาจะทำสิ่งที่อัศจรรย์ขึ้นมาได้เหมือนผมชอบโคตรรักเองเลยของเขามากอะไรเงี้ยอย่างเพลงที่เขาร้องเมื่อกี้อย่างเงี้ยทุกวันนี้มันยังอยู่ในใจเราเลยผมรู้สึกว่า เราทำให้เขาสบายใจทำให้เขามั่นใจจะเป็น backup ที่ดีของเขาและให้เขาลุยและเอาตัวตนจริงๆของเขาออกมาสู้อีกทีผมรู้สึกว่าโปรเจกต์เนี้ย เหมาะกับเขาที่สุดแล้วแล้วมันก็เหมาะกับ Be On Cloud เหมือนกันมันมีความ หลอนๆมันมี ความใหม่ๆปนเก่าๆมี ความแสบๆคันๆของมุกตลกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นทางเราก็อย่างที่เล่าว่าในค่ายอ่ะทุกคนตื่นเต้นจริงๆกับบุปผาราตรี
แต่ Be On Cloud เองไม่เคยทำโปรเจกต์ลักษณะนี้มาก่อนปกติจะอยู่กับวายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันคือมันคนละด้านเลย
ผมว่าเราพยายามเป็นค่ายที่ผลิตคอนเทนต์ที่ดีอะครับไม่ว่าจะเป็น
เรามีความมั่นใจยังไง
แบบไหนหรือคอนเทนต์รูปแบบไหนเราพยายามผลิตที่ดีสิ่งที่ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยผมไม่เคยคิดจะทำหนังผีเพราะผมกลัว ผมก็กลัวผีมากนะครับเห็นอย่างนี้ไม่ใช่ไม่กลัวแต่เพียงแต่ว่าเฮ้ยทุกอย่างมันเหมือน มัน meant to be มันมีเหตุให้ต้องทำแล้วอะเราก็ต้องกระโดดให้เต็มที่เลย ก็เกิดเหตุก็วีไป น้องวีวิโอเลตก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจง่ายขึ้นด้วยเพราะเราเจอกันเราก็ประทับใจเขาประทับใจการแสดงเขาแล้วก็พอเจอทีมงานทั้งหมดมันก็ตอบโจทย์กันหมดนะครับ
อยากให้พี่ช่วยเล่าพิธีเมื่อเช้าห ภาพฉากดูแบบ
จริงๆอันนี้ต้องแบบว่า ผมมาเป็นคนเสนอตอนแรกก็กลัวกันแหละเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าทำแบบนี้มันจะ work ไหมอะไรเงี้ยแต่ผมมาไปคุยกับเพื่อนผมที่เป็นผู้ผลิตหนังผีที่อินโดอะไรเงี้ยเขาก็ success มากผมถามเขาแหละว่า กลัวไหมทำยังไงเขาก็พูดเหมือนกันว่าก็คุยกันเลยก็ตกลงกันแบบให้มาช่วยเล่นช่วยสนับสนุนผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคเราอาจจะ สมมติเราไปที่ไหนที่หนึ่งที่เราคิดว่าน่าจะมีผมว่าทุกที่มีพลังงานอยู่เราก็พูดคุยกับเขาเอาขนมให้เขาหน่อยแล้วก็บอกว่าโอเคฝากหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยเราก็บวกกับ วัฒนธรรมของในไทยมันก็มีเหมือนกันเราก็เลยเอามาผสมกัน
การเปิดทางเนี่ยค่ะเปิดทางให้
เปิดทางให้
บอกกล่าวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ผมก็ไม่อยากให้ มีปัญหาไม่ว่าจะกับใครในเรื่องผมอยากให้รู้สึกว่าถ้าเราคุยกันดีๆเนี่ยกลายเป็นทุกคนมาช่วยกันหรือว่าทุกพลังงานมาช่วยกันมันน่าจะเป็นเรื่องดีๆอ่ะเพราะเราเล่าเรื่องเกี่ยวกับผีอยู่ แค่นั้นเองเราก็ควรจะแบบ เคารพเขานิดนึง
มันมีสัมผัสที่หกบ้างไหม
โอ้เดี๋ยววีเขากลัวอีกอะ <laughs> เดี๋ยววีกลัวมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าแบบ
อ่ะ
ก็ที่เล่าทั้งหมดบนเวทีอะไรไม่ใช่เรื่องโกหกอะครับแต่เรื่องแบบนี้ไม่มีใครรู้เนาะแต่ผมก็ไปทำบุญแล้ว ก็รู้สึกว่าทุกที่มีพลังงานแต่ที่เนี่ยมีพลังงานแบบพิเศษ
เพราะเราไม่ได้
แล้วระหว่างถ่ายยังต้องทำพิธีอะไรต่างๆอยู่ไหมคะนอกจาก7วันนี้แล้วอะเช้า
ก็ มีครับมี ก็พยายามจะ เคารพสถานที่และสิ่งที่อยู่ตรงนั้นให้มากที่สุด
แล้วเราไม่ต้องการความเฮี้ยนหรือว่าพลังจากสิ่งที่เรามองไม่เห็นมาใส่ในฉากใช่ไหมคะ
ผมต้องการการสนับสนุนแต่ไม่ต้องการความเฮี้ยนกับเรา
อ่า
ต้องการให้ทำให้หนังมันดูเฮี้ยน
อ่าเดี๋ยวเราจัดการเอง
เดี๋ยวช่วยกัน ช่วยกันได้แต่ว่าก็ <laughs> เอาเป็นว่า ผมเชื่อว่าทุกอย่างก็ประกอบกันอ่ะสมมติว่าเราขอพรหรือว่าเราบอกกล่าวก็เรื่องเดียวกันถ้าเราคุยกันดีๆทุกอย่างน่าถูกสนับสนุนได้ดีเหมือนที่พี่สื่อมวลชนก็เช่นกัน
โปรเจกต์นี้นอกจากถ่ายที่เมืองไทยแล้วมีวางแผนไปถ่ายที่ต่างประเทศไหมคะ
ก็คาดหวังครับคาดหวังว่า หลายๆคนจะได้ดูหนังผีที่หลอนๆแบบไทยแล้วก็มีความสนุกกวนๆแบบไทยแล้วก็อยากให้คนทั้งโลกได้สัมผัสเราก็ คือพอ Be On Cloud มีฐานตรงนี้อยู่บ้างมันก็น่าจะพอพากันไปได้แล้วบวกกับ ความมั่นใจของทั้งทีมงานและนักแสดงผมว่าน่าจะพากันไปถึงจุดนั้นได้
พี่พีกดดันไหมเขาให้ใจเราขนาดนี้ในการทำงาน
กดดันมากกดดันมากเพราะว่าอย่างที่หลายๆท่านก็ทราบอยู่นะครับผมเพิ่งถูกตัดสินว่าแพ้มานะครับรายได้ของภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเนี่ยมันอาจจะไปไม่ถึงตามเป้าซึ่งในกรณีของผู้ลง
แต่พระเอกหล่อนะ
เพลง ขอเสียงปรบมือกับเพลงของผมด้วยครับ
โอเคโอเคจ้า
นะครับ อย่างที่บอกนะครับคือ ผู้ลงทุนอ่ะเขาก็เห็นผลแล้วผมนี่ยังแผลสดอยู่อ่ะแล้วเขาก็ยังจัดงานใหญ่โตขนาดนี้ถามว่าผมกดดันไหมอ่ะไม่กดดันก็เกินไปแล้วมันกดดันครับแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันกดดันสิมันยิ่งเป็นโอกาสที่เราจะแบบว่าดีดตัวเองขึ้นมายิ่งแบบ มันแบบ ยิ่ง ถูกกดให้ต่ำเท่าไหร่มันก็จะบุ้มขึ้นมามากเท่านั้นนะครับต้องขอบคุณ Be On Cloud มากๆที่แบบว่า ให้โอกาสครับ
แล้วบียอน
แล้วพี่สองคน blend กันยังไงคะเหมือนมันเหมือน feel รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่อะไรเงี้ยพอมา
เออบียอนค่ะ จากใหม่อะเออ มุมมอง
ต้องมาผสานกันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันต้องปรับ
คำถามนี้ดีมากครับเพราะว่าลองคุยกันก่อนแล้วก็คุยรู้เรื่อง คือผมว่าพี่พิงอาจจะอายุ58แต่ในใจเขาเด็กมากแต่เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาผมว่าความมั่นใจเขามันหายไปเยอะเลยอ่ะด้วยเวลาด้วยสถานการณ์ของวงการบันเทิงที่มันยากด้วยอย่างเงี้ยทำให้เขาฝ่อใจเขาฝ่อหน่อยๆผมแค่รู้สึกว่าเรามาเติมเต็มเขามีของอยู่แล้วมันไม่ได้แปลว่าแบบเฮ้ยพี่ผมมาเปลี่ยนพี่ไม่หรอกผมแค่ให้ตัวเขามั่นใจมากๆขึ้นแล้วก็เอ้ยไม่ต้องห่วงเรา back up ให้ทุกอย่าง
แต่การเติมเต็มหมายถึงการปรับบทไหมคะ
แล้วพี่พิงล่ะ
ปรับครับ
ปรับด้วยตอนที่เขียนมาแล้วก็มีบอกว่าปรับจนกว่าว่าจะฉายนี่คือมันเป็นกระบวนการในการเติมเต็มแล้วก็ปรับตัวกันไหมคะทั้งสองฝ่าย
ครับ อ่ะให้พี่พูดก่อน
ไม่ถึงในแง่ของบทใช่ไหมครับอย่างเช่นบทเนี่ยผมมีจุดอ่อนยังไงเนี่ยพี่ปอนก็จะเรียกประชุมทั้งตัวพี่ปอนเองตัวนักแสดงเองเนี่ยเขามาให้ความเห็นเกี่ยวกับความต้องการของตัวละครผมรู้สึกว่า มันเป็นบางมุมที่เราไม่รับรู้จริงๆเราไม่เห็นจริงๆอย่างเช่นผมเป็นผู้ชายเนี่ยเขียนยังไงให้เห็นมุมของผู้หญิงวีเขาบอกว่าฉันคิดอย่างนี้นะเราก็รู้สึกว่าจริงเว้ยหรือแม้แต่ตัวของพี่ปอนเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยตรงนี้ผมว่ามันขาดหรือเปล่าพี่ของพี่มันอาจจะเก่าไปนะลองดูคนของ Be On Cloud ไหมว่ามันเป็นอย่างนี้นะเรารู้สึกว่ามัน work จริงๆครับ
เราก็เปิดรับนะคะ ไม่มีการ
โอ้เขาเปิดรับแบบเผด็จการครับ คือค่อนข้างจะแบบว่าเฮี้ยบแต่บางอย่างนะครับบางองค์กรเนี่ยผมว่าเราประชาธิปไตยเต็มที่ไม่ได้มันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เฮ้ยคนบางคนต้องเด็ดขาดในบางสิ่งมันถึงจะพาเรือบางลำเนี่ยแล่นไปสู่จุดมุ่งหมายได้ครับ
ซึ่ง signature ของ Be On Cloud คือวายในบทหรือว่าในเรื่องจะมีความมีฉากจิ้นฉากฟินของวายไหมหรือว่าไม่มีเลยอันนี้คือแบบ
ไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีอันนี้จะเป็นหนังที่ดี
นี่คือเป็นทางใหม่ของพี่ Be On Cloud เหมือนกัน
เป็นทางที่ผมว่าเป็นทางเดิมว่าเราพยายามผลิตคอนเทนต์ที่ดีซีรีส์หรือภาพยนตร์ที่ดีครับเพราะฉะนั้นมันคือทางเดียวกันไม่ได้เกี่ยวว่าจะมีวายไม่วายอะไรเงี้ยผมว่าสนุกก็คือสนุกน่าดูคือน่าดูตอนนี้เราพยายามทำสิ่งนั้นอยู่อะไรเงี้ยครับก็พูดถึงเรื่องบทอย่างเงี้ยมัน ผมเชื่อว่าการทำบทถ้าเราเปิดกว้างแล้วเราพูดคุยกันอ่ะมันจะได้บทที่เข้าถึงคนเพราะว่าเราเอามนุษย์กับมนุษย์มาคุยกันแล้วก็จูนเนาะอย่างที่บอกว่าบุปผา ต่อให้ทำเหมือนเดิมเลยเหมือนภาคแรกเลยก็ได้ คนก็ไม่ได้ชอบแล้วเหมือนมันจุดพลุไปแล้วอะครับจุดพลุแบบเดิมไม่มีใครชอบหรอกแต่ณวันนี้เราแค่ชอบเซนส์นั้นชอบสิ่งที่เคยเกิดขึ้นแล้วเราเอามาทำในรูปแบบใหม่ก็เลยคุยกับพี่พิงซึ่ง พอเขาเปิดปุ๊บอะมันก็เลยตอนนี้สนุกมากคือปรับบททุกวันตอนนี้มันไม่เครียดหรอกครับเพียงแต่ว่าแน่นอนเขากดดันตัวเองแต่ผมว่าทุกคนพร้อมจะพากันไปอะคือเมื่อกี้บนเวทีอะเราคุยกันว่าอยากพูดอะไรก็พูดก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็เป็นอย่างที่เห็นผมรู้สึกว่าบทที่ดีเดี๋ยวมันจะไหลออกมาตามธรรมชาติเองถ้าเราเปิดใจกัน
ใช้เวลาคิดนานไหมจะยอมให้เจดมาเล่นเพราะว่าทุกวันทำเจดกับเบเบิลมากลายเป็นแบบว่าคู่จิ้นที่มันนี่มากและตอนนี้เหมือนโดนจับแยกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ผมว่า ผมว่าผมไม่ได้คิดเรื่องการจับแยกไม่แยกจริงๆในค่ายผมอะผมสามารถใครไปเล่นกับใครก็ได้ถ้าบทเหมาะสมอะไรเงี้ยผมว่าเขาเป็นนักแสดง เรื่องการจินตนาการเป็นฐานะ ของแฟนๆที่ชอบทำแต่ว่าในชีวิตจริงคือเขาเป็นนักแสดงเราอยากให้เขาอยู่ในบทที่ดี production ที่ดีเล่นกับใครก็ได้โดยเฉพาะถ้าเรานี่มีส่วนทำเรายิ่ง happy ใหญ่เลยแค่นั้นเองครับ ก็ เขาก็เล่นเรื่องอื่นด้วยผมว่าเดี๋ยวไมโปก็เล่นกับคนอื่นด้วยหรือแม้กระทั่งน้องๆในค่ายคือผมไม่ได้ fix ว่าต้องอยู่เป็นคู่คู่คู่ตลอดไปเราไม่ใช่สายนี้แต่แรกอยู่แล้ว
ว่าต้องเอาใจแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยเอาใจแฟนคลับอยู่
จับ
แต่ว่าตอนนี้เราอยากให้คนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับหรือว่าไม่ได้รู้จัก น้องๆเขาไม่เคยตามผลงานได้มาดูว่าเขาเป็นนักแสดงที่ดีอะครับไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยเรามาขายคู่ขายจิ้นผมว่าค่ายเราเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้วยังอยู่มาถึงวันนี้ได้ก็ขอบคุณพระเจ้าเหมือนกันนะ
ก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะ
ครับ
คาดหวังหรือกดดันเรื่องรายได้ไหมก่อน
ก็ต้องอยากให้มันไปได้ดีในมุมของผมเพราะผมยังอยากทำต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะมาบอกว่าผมเป็นแบบ คนมีทุนเยอะอะไรเงี้ยมันไม่ใช่ไม่มีใครอยากทำแล้วเสียหรอกครับเพียงแต่ว่าถ้ามันได้ผลตอบรับที่ดีผลงานดีๆที่เราตั้งใจมันก็จะมีสิทธิ์ไปต่อทีมงานที่เราอยากทำงานด้วยเขาก็มีกำลังใจโดยเฉพาะแน่นอนตอนนี้อยากให้ส่งกำลังใจมากที่สุดคือคนนี้ ครับ
นักแสดงบ้าง
อ่า
ครับผม
เยิบเยิบเยิบ
ครับ
เป็นไงฮะ กลัวไหมฮะการคุณกลัวผีมาเล่นหนังผี
กลัวมากค่ะ เวลาเขาเล่าเรื่องหนูก็จะทำหูแบบลอยๆไปค่ะ ไม่ฟังมากค่ะ
ส่วนตัวผมก็ไม่เคยเห็นแล้วกันครับแต่คือผมเป็นคนไม่ค่อยแบบจินตนาการไปไกลอะไรเงี้ยคือพอเริ่มคิดปุ๊บก็เราก็ตัด อะไรเงี้ยครับแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีมันก็
ใช
น่าจะไม่เขาน่าจะไม่ทำร้ายเราครับ
่
ได้มีถามผู้กำกับไหมคะว่าทำไมต้องเลือกเป็นเรา ในการแสดงหนังเรื่องนี้
อืม
มีถามอยู่ครับคือใน character พี่พิงก็มองว่าเราอาจจะเหมาะกับ character วิทย์ด้วยแล้วก็ คือจริงบท มันก็ปรับไปเยอะจากบุปผาที่ผ่านๆมาครับสำหรับผมที่อ่านบทผมรู้สึกว่า มันแทบจะไม่ใช่เรื่องเดียวกันเลยด้วยซ้ำแต่ว่ามันมีการ อ้างอิงมันมีการคล้ายคลึงนิดหน่อยเราก็เลยใช้ชื่อบุปผาราตรีแต่ว่าจริงๆแล้วบท character ต่างๆมันก็ สำหรับผมมันก็ท้าทายครับแล้วก็พี่พิงก็ให้โอกาส ก็ดีใจจริงๆพี่พิงติดต่อมาก่อนที่พี่ปอนจะ มาเสิร์ชใช่ครับ
มั่นใจยังไงเจด กับตัดสินใจคิดนานอยู่นานไม่ตัดสินใจรับเรื่องนี้
นี่ก็อย่างหนึ่งก็ชื่อเรื่องก็คือบุปผาราตรีอีกอย่างหนึ่งคือพี่พิงครับคืออย่างที่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆ ที่ผ่านมาที่บอกว่าแบบพี่พิง ล้มไม่ประสบความสำเร็จผมว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลาแล้วก็มันปัจจัยมันเยอะมากกับการที่หนังเรื่องนึงมันจะออกมาแล้วมันจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ว่าผมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่แบบ ทุกคนยังพูดถึงโคตรรักเองเลยอยู่ทุกวันนี้แล้วก็เขียนถึงคนบนฟ้ายังมีคนร้องและมีคนฟังและร้องไห้อยู่ผมว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเพราะฉะนั้นพี่พิงเป็นคนเก่งมากครับสำหรับผมแล้วก็ผมดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับพี่พิงครับ
พี่เองอะครับเป็นไง
มีบ้าง
ค่ะก็จริงๆก็พี่พิงพยายามติดต่อมาหลายหลายหลายลู่ทางพอสมควรค่ะ หากันไม่เจอนิดนึงอยู่แป๊บนึงแต่สุดท้ายอ่ะคือพอได้คุยกันปุ๊บพี่พิงก็ นั่งพิชเล่าเรื่องให้ฟังแล้ววีรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สนุกมาก แล้วก็วันนั้นกลับไปก็ไปคุยกับก้าวแล้วก็ก้าวเป็นคนเชียร์ ให้เล่นใช่ค่ะ ซึ่งตอนนี้แสนสนั่นยังอยู่ในโรงนะคะ ยังไม่นับว่าแพ้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปดูกันก่อนได้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ แต่ว่านั่นแหละกลับมาที่เรื่อง บุปผาราตรีมาลีรัตติกาลนะคะ ก็คือจริง ๆ คือก้าวคือชื่นชมพี่พิงมากแล้วก็เล่าให้เราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราก็เลยไปดูว่าพี่พิงเคยกำกับเรื่องอะไรมาแล้วก็เป็นเรื่องที่เราชอบหลายเรื่องจริงๆ เป็นเรื่องที่แบบมีหลากหลายโทนให้เราแบบรู้สึกประทับใจ แล้วเราก็บวกกับพอเราได้เจอพี่พิงแล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเชื่อมั่น ก็เลยตอบตกลงค่ะ แล้วพอยิ่งได้อ่านบทก็เลยมั่นใจมากว่าทุกคนน่าจะ enjoy สิ่งนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นบทที่ท้าทายสำหรับวีสำหรับนักแสดงนะ แต่มันก็จะเป็นบทที่สร้างความสนุกและหลอนไปพร้อมๆ กันได้ให้กับทุกคนได้แน่นอนค่ะ
ครับ
ยาย
ยายครับ
ยายหน่อยยายหน่อย
ค่ะ
ยายหน่อยยายมายังไงคะเวอร์ชันนี้
ค่ะ ก็
ลอยมา
อย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะร้านเหล้าจริงๆค่ะไม่แต่ว่าคือพี่พิงอ่ะแกติดต่อมาให้เล่นเรื่องของก้าวเนี่ยแต่ว่าก็เล่นฉากเดียวนะแต่ก็สอนคุยกันก็ มันถูกคอแต่แกก็โทรมาชวนบอกว่าเนี่ยมีโปรเจกต์นี้อยากจะให้เล่นเอาจริงๆเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะคนนี้อีกสองส่วนก็เพราะสองคนนี้
ค่ะ
ที่บอกว่ายังไม่ได้อ่านบทนี้จริงไหมคะ แต่ว่าเชื่อใจใช่ไหมคะเชื่อใจ
เชื่อใจเชื่อใจแบบกับเจดเคยเล่นด้วยกันมาแล้วกับคนวีเนี่ยเจอมาแต่ไหนแต่ไรแต่วีไม่เคยทำงานด้วยกันจริงๆจัง
ครับ
เคยอ๋อแต่เราไม่เคยอ๋อโอเคช่างมันเถอะ
แต่ที่ฝั่งนู้นแล้วก็ติดตามเขามานานอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็
เรา เคยอยู่เรื่องเดียวกันแต่เราไม่เจอใช่ค่ะ
ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างสั่ง
ตัวท็อปเลยฮะ
นั่นแหละสารแน่
ทีมสารแหน่
ครับ
ทีม support สามคนนี้ยังไงฮะ กับเรื่องนี้แต่ละคนรับบทเป็นอะไรยังไง
ทำงานให้มันคุ้มค่าเงินหน่อยสิ เอาให้ทีมงานเตรียมติดต่ออาไทยเลย
ครับ
ตอบไม่ดีติดต่ออาไทยมาเล่นแทนเลยมา
ครับ ก็ พ่อผมรอกินหมูกระทะอยู่ครับ ครับผมก็ พี่พิงเขาให้การไว้ใจครับในการที่เข้ามาเล่น แล้วแกก็เชื่อในตัวเราบางอย่างครับก็เรื่องนี้ก็ จะทำเต็มที่เหมือนเช่นเคยครับกับการที่พี่เขาไว้ใจแล้วก็พอรู้ว่ามีนักแสดงแล้วก็ ชื่อเรื่องบุปผาด้วยนะครับก็เลยแบบว่า ผมว่ามันสนุกแน่และที่สำคัญเลยครับ ผมกลัวผีครับ
ดู ขอให้เขามาแก้ตัวแทนลูกพี่เขานะครับอ่ะมา
ครับผมก็ อยากรบกวนฝากหนังเรื่องนี้ครับ เพราะว่าผู้กำกับเนี่ย พี่พิงเนี่ยแกเป็นคนที่ อันนี้แบบกล้าการันตีเลยว่า แกสามารถ สร้างสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ ให้มันเป็นไปได้ครับ ด้วยความที่แกเนี่ยเป็นคนที่มีแบบ ถึงแกจะรุ่นใหญ่แล้วอะแต่นิสัยแกน่ารักมาก แก ขอบคุณนักแสดงทุกคนทุกเทค แกส่งแต่แบบพลังบวกในวันที่แบบไปถ่ายหนังแกเฮ้ยน้องตาเล่นดีมากน้องคนนี้เล่นดีคือด้วยความน่ารักของแกมันเลยทำให้นักแสดงอ่ะ เหนื่อยแค่ไหนหรืออะไรที่มันยากอ่ะเราก็อยากจะร่วมหัวจมท้ายกับพี่พิงให้มันสำเร็จให้ได้ก็เลยคิดว่าแบบ ผมว่าหนังเรื่องเนี้ย แม้มันจะถ่ายกันบน บ้านร้างที่มีผีกลัวถ่ายกันไปกลัวผีกันไปเว
อาจจะมี
ลาจะกลับเรียกเป็นชื่อนะอย่าเรียกเฮ้ยทุกคนขึ้นรถ มียางแบนขับไม่ออกแน่นอน
ไปแล้วใช่ไหมอันนี้คือเตรียมไว้
ซึ่ง
คือมาแล้ว
แล้วใช่ไหมคะ
<laughs> ครับซึ่ง เชื่อว่า พี่พิงอ่ะความน่ารักความตั้งใจความรักหนังของแกจะเนรมิตให้หนังเรื่องนี้ออกมาดีครับรบกวนฝากด้วยครับผม คนต่อไปครับพี่สตาร์บัคครับ
ครับผมก็ ก่อนที่ผมจะตัดสินใจเล่นเรื่องนี้นะครับ ผมก็ได้อ่านบทดูก่อนครับ แล้วก็ได้อ่านบทอยู่2 วันครับ วันหนึ่งครึ่งเล่ม และอีกวันหนึ่งอีกครึ่งเล่มครับ แล้วก็ ดูแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้มันน่าสนใจดี อย่างแรกก็คือเรื่องบุปผาราตรีก็เป็นหนังที่ผมชอบมาตั้งนานแล้วฮะก็ได้ดูตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยนะครับผมแล้วก็ผมก็เคยทำงานกับพี่พิงฮะรู้สึกว่า
มึงอะเขาให้มาขายหนังไม่ได้มาให้มานั่งธรรมะนั่งสวดธรรมะ
ทำงานกับพี่พิงแล้วมีความสุขนะ
โอเค
มันรู้สึกว่ามันมีความสุขมันแบบว่าสบายใจเราสามารถแบบเต็มที่กับงานที่เราจะสามารถทำได้ จะเหนื่อยจะจาก 2 ทุ่มจนถึง6 โมงผมว่ามันก็ธรรมดา
อ่า
ขอให้การทำงานมันมีความสุขอ่ะมันก็โอเคละแล้วก็ มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจที่จะได้เล่นหนังเรื่องนี้นะครับที่เล่นหนังเรื่องนี้
ขอบคุณมากๆครับเฮ้ยเจดมาช่วยหน่อยวะเจดเอา
กับผม
ครับพี่
มาปิดดีๆปิดอ่ะช่วยถามสวยๆหน่อยเอามา
เอาครับ
ฝาก
อาจจะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่ยังไงอะพี่พิงจะเริ่มกัน
เริ่มถ่ายเมื่อไหร่จะเข้าเมื่อไหร่
ครับผม
เมื่อไหร่จะเริ่ม
เราเริ่มถ่ายคิวแรกวันที่ 24 มกราคมนี้ครับ
อ่า แล้ว
แล้วกำหนดฉาย
ถ่ายเมื่อไหร่พี่
กำหนดฉายเอาไว้รอใกล้ๆค่อยประกาศอีกทีดีกว่าครับยังไม่กล้าบอกไปเดี๋ยวแฟนๆจะไปตีตั๋วรอนานครับเดี๋ยวเงินจะจม
คิดว่าโปรเจกต์นี้ใช้เวลากี่เดือนในการ
เราถ่ายกัน3 เดือนครับด้วยคิวของนักแสดงเราแล้วความพิถีพิถันของทาง Be On Cloud ด้วยครับ
แล้วบวงสรวงใหญ่สถานที่วันไหนครับ
เดี๋ยวต้องรอทาง Be On Cloud ประกาศดีกว่าครับ ครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็รบกวนนะครับขอเสียงปรบมือกับนักแสดงของทุกท่านด้วยนะครับพี่สตาร์บัคนะครับพี่ต้าพี่ยัดนะครับ
ครับ
ผมแปมและแน่นอนนะครับพี่เจและคุณบีวิโอเลตนะครับขอบคุณมากๆครับ
ตบมือพี่พิงด้วยนะคะ
น้องอินเตอร์นะครับ